นี้มาอยู่กันกับ map ชื่อ map ว่าอะไรนะ
ผูคองภาค2
ไม่รู้เผื่อไม่อย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นภูคองภาค2ดีเผื่อมันไม่ใช่ มันคือ มาแลนจูแมน อะไรวะ คีวอนอะไรไม่รู้โอเค
ไปกันเถอะ
แล้วเราต้องกดปุ่มไหน ปุ่มนี้หรือเปล่า ย่า โทษ จะกดปุ่ม
เดี๋ยวใครตีใครตี
ไม่กูจะกดปุ่มแต่มันไปโดนมึงเอ้ย
โทษโทษโทษ
คิดเหมือนกันไหมมันคุณภาพเดียวกันกับแมปภูคองเลย อันนี้มันแต่อันนี้มันคือคลีวอน เฮ้ย กูว่าทรงนี้มันมีภาค2ว่ะ ใช่ไหม อย่าตีกู
เฮ้ย
chapter 1เนี่ย
อ๋อภาคแรกภาค เราตีตำรวจ
อย่าเดี๋ยวตำรวจตาย ตำรวจมือทำอะไรรับแสงพิฆาตดวงตา
<laughs> ตำรวจตำรวจทำไรอ่ะตำรวจเอ้ย
ต้องเข้าป่าปะ เฮ้ยตำรวจ
ตำรวจทำไรอ่ะ
มาเข้าป่าตามมา
กำลังเข้า เฮ้ยตำรวจตำรวจ
ต้องเดินไปไหนเฮ้ยนี่ไงตรงนี้
ไหนตัวอยู่ไหน
นี่
ตัวอยู่ไหน
กูอยู่นี่
ก็ไม่บอก ตำรวจมากับเรา
ลมพัด
เออ
เอ้า
มันระวังเข้ามา
ไม่รู้ดิ
บ้านใคร
มีกุญแจด้วยเว้ย ได้กุญแจ เฮ้ย
โทษนะเปิดประตูกูจะเปิดประตู
ทุบแม่งไอ้พวกเครื่องรางของขลัง กูสายวิทย์เว้ยไม่ใช่สายไสยศาสตร์
มึงชอบวิ
เอ้ยเชี่ยอะไรวะ <laughs> เมื่อกี้ใครวิ่งผ่านจอไปวะเมื่อกี้
เห็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิเห็นเหมือนมีคนวิ่งผ่านจอไป
ห้องนี้เปิดไม่ได้วะ ห้องนี้ห้องนี้
ห้อง2เปิดไม่ได้ห้อง3เปิดไม่ได้ แล้วต้องไปไหน เฮ้ย สอง
ทำไมตำรวจไม่มา
เอ้าแล้วเราต้องเอาไงต่อ หรือว่า เอ้าเฮียมีกล่องแอบตรงนี้ ได้กุญแจห้องสองได้กุญแจห้องสอง
ไหนอะ ไปไปไป
ดีนะประตูมันไม่ปิดล็อกเราแบบรอบก่อน เนี่ยมันแบบเดียวกับภูคองเลยอ่ะ อันนี้มีสิทธิ์เป็นภูคองภาค2ได้กุญแจห้อง3ได้กุญแจห้อง3
เมื่อกี้มันเขียนว่า chapter แรกนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
อะไรวะ
อะไรวะ เราโดนขังอยู่ในห้อง3นี่เหรอหรือว่าอะไร chapter 2
Chapter อ่ะเดี๋ยวนะ
อ๋อหรือว่าเมื่อกี้มันเป็นแบบ ฉากเปิดเรื่องก่อนแล้วอันนี้คือ chapter จริงๆ กูเห็นบ้านแล้วกูนึกถึงเกมแกนนี่ว่ะอันนี้น่าจะทางออก
แกนนี่
เอ้าอะไรวะ
อ๋อ อะไรวะ
ใช่กูหลงทางนะนี่เอาทางนี้ติดอะไรไม่รู้เดินไปไม่ได้
มองลงหนุนไง
เออใครวะอาเจ้ เจ้เป็นไผ่
เจเสื้อแดงเหรอ
อ้าวมึงโดนล็อกไว้ที่เดียวกับกูอีกแล้ว
ทิกเกอร์
อะไรวะเนี่ย
เอ้ย
เออ
อะไรวะ
แบบนี้มันวาร์ปมั่วซั่ววะ
แรก
ผีแม่งโผล่มาข้างหน้ากูเลย
อะไรอ่ะ นี่มีอะไรไหมนะ ไม่
เฮ้ยกูเปิดประตูใหญ่ได้ ทางนี้ทางนี้ ตู้นี้เปิดไม่ได้ เอาเรื่องวะภูคองเขาเจ๋งจริง เฮ้ยแบบนี้เอ้ยประตูเปิดได้ประตูนี้เปิดได้ มีกล่อง กล่องนี้มีข้าวเก็บข้าวก่อน เอ้าอะไรวะเนี่ยทำไมอะอะไรวะ
เจอกุญแจเจอกุญแจกุญแจ
เฮ้ย ไฟดับไฟดับ เชี่ย
เฮ้ย
เจ๊ เจ๊เป็นไผ แปะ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 
ตบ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 
แล้วกูตบผี
เจ็ดเปิดได้แล้ว ตัวเปิดห้องนี้ได้ มีอะไรไหม
มีกุญแจ
มีหนังสือ
กุญแจเปิดห้องนี้หรือเปล่าไม่ใช่ หรือเปิดห้องนี้
เจ็ด
ก็ไม่ใช่ เปิดห้องไหน
โอ้ย
ห้องนี้หรือเปล่าเอ้ยเปิดห้องนี้ได้เปิดห้องนี้ได้ chapter 3
วัดเอ่ย
trapdoor
เปลี่ยน
มุดท่อ
เฮ้ย
Among Us
ดูด้านล่าง
ไอ้เชี่ยอาเจ เจโผล่มาดิ
เจ๊ เอ๊ะ
ไม่ต้องสืบนะว่าทำไมกูถึงเปิดกล่องได้อย่างทำไมกูถึงปล้นของได้อย่างรวดเร็วเพราะ กูนี่แบบโห เฮีย ห้องนาฏศิลป์ หรือเปล่า
นางรำเก่าเปล่าวะ ไอ้คนเมื่อกี้อ่ะ
ห้องนาฏศิลป์ เนี่ยตะวันเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงไม่ควรเรียนดนตรีไทย
เออไม่ชอบ
เออเผลอทำอะไรนิดทำอะไรหน่อยก็ต้องซูเปอร์ไอดอลดิชั่นหนึ่งโลกนี้ดี ตะวันมาดูนี่ก่อน
ไหน
ซูเปอร์ไอดอลดิชั่นหนึ่งโลกนี้ดี
ขุดไม่ได้ด้วย
ในกล่องมีอะไรบ้างวะ
ไม่มีอะไรเลย
กล่องนี้มีกุญแจ
เดี๋ยวมา ว่าเปิดห้องนี้ว่ะ เออห้องนั้นแหละห้องนั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงเอาในกล่องไม่มีอะไร แล้วกูเปิดหา เอ้า เจ๊ คนอื่นอ่านซับตอนนี้กูนั่งกินโตเกียวอยู่
กูไม่ได้อ่านนะ กูรอบท
กูก็ไม่ได้อ่าน อย่าตีกู เฮ้ยอาเจ๊
อ๋อ
เอ้า
ไอ้ตาตี
chapter 4
เอาตำรวจ
ตำรวจมึงไม่โคตรไร้ประโยชน์เลยพูดตรงๆ
มาทำไมวะ ตีตี
ไอ้เหี้ยตำรวจจะใหม่ไฟตะ ตำรวจใครหลุดหรือเปล่าเหี้ยเหี้ยเหี้ยครัวครัว ครัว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  อะไรวะ
เจอนี้
ชาบ ตะวันระวังผีนะ
ที่ไหนวะ
เหี้ยตรงนี้มีกล่องว่ะได้กุญแจ ได้กุญแจ exit ทางออก
เปิดตา
เฮ้ย
อ๋อ
exit
เราผ่านแล้วเหรอ
เอ้าตำรวจตำรวจ ทำไมตำรวจมึงยังไม่ตายอ่ะ
เฮ้ย
เจ๊
เฮ้ย
กูไม่ได้อยากฟังเพลงของมึง
เพลงอะไรวะ
ไปร้องให้ผัวมึงฟังไป
โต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  <laughs>
น้ำหมดเออ
Seorang wanita
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหนึ่ง
pada Jumat. Saat ini jasad wanita yang ditemukan di lantai dasar
ตำรวจตาย แล้วไม่ใช่เหรอ
kabarnya sudah dievakuasi oleh petugas
ห้องนาฏศิลป์
เฮ้ยทำไมกูมา
kepolisian dan
มันได้ไงวะ
อะไรวะ เอ้ยอย่าตีกูอย่าตีกู แล้วผีมาเรียกชื่อมึงทำไมวะ
มันเรียกว่าอะไร
ตะวัน3095เอ้า เอ้าอันนี้กูเล่นจบแล้วเหรอ
เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรวะ ลาวัน
อันนี้คือกูเล่นจบแล้วเหรอ เอ้าไอ้เหี้ยกูเล่นจบแล้วเหรอวะ มาดิ ถ่ายรูปกับเครื่องดนตรีมา นี่